เรานะผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับสิ้นปีปีนี้กับพวกเรานะครับผม
แต่ละเวทีมีความแตกต่างยังไงบ้างคะ
แตกต่างครับ แล้วแต่เวทีก็คือเขาก็จะดีไซน์ออกมาให้เข้ากับสถานที่ด้วย แล้วก็ให้เข้ากับบรรยากาศที่เขาอยากให้เกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยในช่วงวันสิ้นปีอะไรเงี้ย เราเลยต้องทำการบ้านหลายงานเลยก็คือต้องมีการซ้อมกันหนึ่งงาน2 วันก่อนงานงานนี้ก่อนงานนี้ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าแอบแอบยุ่งยุ่งๆกันอยู่ครับ
ไม่เรียกได้ว่าแต่ละเวทีเนี่ยคือแตกต่างมาก อย่างเมื่อวานเป็นเวทีสี่เหลี่ยม
วันนี้
วันนี้มีแคทวอล์กพรุ่งนี้เหมือนได้ข่าวว่าจะเป็นวงกลมด้วยก็ต้องไปรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
คือเวทีแตกต่างไปเท่าไหร่ คือเราอยากให้ความพิเศษเข้าไปนะผมก็
ใช่
ฝาก spoil นิดนึง spoil นิดนึงว่ามาดูกันเองหน้างาน
อย่างวันนี้นะคะอย่างวันนี้เป็นแคทวอล์กอย่างเงี้ยจะได้เห็นความพิเศษยังไงบ้างคะ
ได้ ต้องรอดูดีกว่า
ครับแต่ว่าผมว่าสนุกวันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะ enjoy กับโชว์ของพวกเรา ATLAS ครับเพราะว่าจัดเต็มเลย1ชั่วโมงแบบจุก
อืม ครับผม
เรียกได้ว่าแฟนคุ้มค่าแน่นอนที่วันนี้มารอกันตั้งแต่เช้า
โอ้คุ้มค่าครับ
ครับผมคือเราก็จะพยายาม
ใช่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่เห็นแฟนๆมาร้อนแต่เช้าแล้วคืออากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนมากๆก็อยากให้แฟนๆดูแลตัวเองด้วยถ้าเกิดไม่ไหวก็ไปอยู่ในร่มนะครับกินน้ำเยอะๆครับผมใช่ก็วันนี้ก็ตอนนี้ร่มแล้วก็จอยไปด้วยกันยาวๆเลยนะครับผม
ไปแบบเรียกอะไรนะ special stage อะไรขนาดนั้นเลยไหมคะ
Special Stage นะครับ รอติดตามดูดีกว่า ว่าจะ special สำหรับใครบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมใช่
อ่าพูดถึงงานของเราเนาะนอกจากเวทีที่เมืองไทยแล้วเนาะพอเปิดหลังปีใหม่ปุ๊บมีไป คอนเสิร์ต
สิงคโปร์
อ๋อใช่
ใช่ครับผม ก็
ๆเรียกว่าไป เขาเรียกเป็น feel เหมือนศิลปินแลกเปลี่ยนแล้วกัน
Go inter
Go International ก็อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 2 ของ ATLAS ครับที่ได้ไปต่างประเทศแล้วก็ได้ไป perform เพราะว่าครั้งแรกเป็นที่
ที่จีน
จีน
ที่จีนครับผม
ที่จีนใช่
ใช่
ใช่
ก็สิงคโปร์เป็นประเทศที่ 2 ครับ ก็น่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะครับผม
อืม
แน่นอนว่าต้องพิเศษกว่า เขาดาว
ว้า
วาย
อ๋อพิเศษไหมพี่เจษ
อ่า
พิเศษแน่นอนครับ รอชมเลยครับทุกคน
เออ เออ
ไปแล้ว
แล้วกลับไปซ้อมก่อน
เออ
เรียกได้ว่าแฟนๆ ATLAS เองเนี่ยแฟนๆต้องรอดูว่าเวทีเนี้ยวันเนี้ยจะมีอะไรที่แบบไม่เหมือนเดิมแตกต่าง
ใช่
ครับผม
เราขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่อง หนึ่งวันไม่เหมือนเดิม
ใช่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าจำไม่ได้ไม่ใช่
ไม่แล้ว ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาแล้วที่สำคัญคือเหมือนตอนนี้เพลงเราเยอะกว่าแต่ก่อนด้วยเหมือนจำนวนเพลงเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับการตัวเลือกเราก็จะมากขึ้นแล้วว่าเราจะแบบดีไซน์โชว์เพลงนี้ยังไงอย่างนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เออ
เฮ้ยเหมือนเดิมบ้างก็ได้เหมือนเดิมบ้างก็ได้
ครับผม อ่า
ดู
โอ้โหดู
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ประมาณนั้นนะครับก็อยากให้คนมารอดูหน้างานนะว่าแต่ละโชว์แต่ละที่มันแตกต่างกันยังไงหรือว่าเราจะ ร้องเพลงนี้ในช่วงไหนของงานกันบ้างนะครับผม
ถึงต้องมาดูเองไง
ใช่
ถูก
ไม่ยอม spoil กันเลยถ้าอย่างนั้นขอนิดนึงนะจากที่ประกาศมาว่าเอ๊ะที่พูดมาว่า อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
spoil นิดนึงได้ไหมคะ
ก็อยากให้ทุกคนสนุกกับปีนี้ก่อนดีกว่า
เหลืออีก2 วันเหลืออีก2 วัน
ให้อีก 2 วันเองสนุกกับปีนี้ก่อนแล้วก็พอปีใหม่เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
อ่า
เรามาเริ่มต้นปีด้วยความสนุกสนานไปด้วยกัน
เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากัน
ใช่
แต่มีอยู่แล้วปีหน้ามีอยู่แล้ว
มีแล้วก็อยากให้คนลองติดตามดู
มันสนุกเพราะว่ามันสนุกครับ
มันสนุกเพราะมันจะเป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา
ใช่
ในปีหน้า
มี ATLAS ครับผม
ถูก
ถูก
เรียกได้ว่าแบบ ไหนเขาเรียกว่าอะไรแต่ละคนมีไอเดียในการแบบลงไป
รอติดตาม
อันนี้ได้ข่าวคืออุบไว้หรือว่ายังไม่ได้
โอ้โอ้อันนี้
โอไว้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 
ไหว
ใช่ก็กว่าไปถึงตรงนั้นคือเราก็จะมีหลายๆที่ให้ทุกคนได้ไปเจอพวกเรานะครับผมก็มาติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง
ATLAS Official เลยนะครับทุกช่องทางกำลังส่งคลิปพูดอย่างอื่นส่งมา ATLAS Official ทุกช่องทางเลยนะครับผมตารางงานนี้ก็คือลงทุกเดือนเลยครับก็ติดตามดูนะครับผม
ถ้าอย่างนั้นในการปีนี้ทั้งทีเนาะ งานเรา ได้ประสบการณ์ในปีนี้มาบ้าง
ประสบการณ์ในปีนี้เหรอครับมิออนครับ
ประสบการณ์ปีนี้
ประสบการณ์ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทำให้เราเติบโตมากๆนะครับผมปีแรกก็เป็นปีเริ่มต้นปีนี้ก็เป็นปีที่เราแบบ เจออะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำให้เราเติบโตแล้วก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นไปเมืองนอกครั้งแรกในของเราครับผมแล้วก็หลาย ๆ อย่างครับผมก็ปีนี้ก็สนุกมาก ๆ ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุก
ถ้าอย่างนั้นในการปีนี้ทั้งทีเนาะ งานเรา ได้ประสบการณ์ในปีนี้มาบ้าง
ประสบการณ์ในปีนี้เหรอครับมิออนครับ
ประสบการณ์ปีนี้
ประสบการณ์ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทำให้เราเติบโตมากๆนะครับผมปีแรกก็เป็นปีเริ่มต้นปีนี้ก็เป็นปีที่เราแบบ เจออะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำให้เราเติบโตแล้วก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นไปเมืองนอกครั้งแรกในของเราครับผมแล้วก็หลาย ๆ อย่างครับผมก็ปีนี้ก็สนุกมาก ๆ ครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็คอยมาดูเราตลอดนะครับ
ครับนอกจากที่เราได้ไปเมืองนอกครั้งแรกปีนี้เราก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปครับเรามี fan meet ครั้งแรกของเราด้วย แล้วก็ เรารู้สึกว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นครับทุกครั้งที่เราไปโชว์เราจะเห็นคนมากขึ้นมากขึ้นตลอดก็อยากขอบคุณทุกคนที่รักพวกเรามากขึ้นนะครับผมแล้วก็ปีหน้าจะเป็นไงก็อยากให้มาเจอกันอีกนะครับ
spoil ไว้เลยปีหน้าสนุกแน่นอนครับ
ปีที่แล้วก่อนปีนี้เราบอกว่าปีหน้าเรามาจริงเราเอาจริงแล้วปีหน้าเรายังไง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วปีหน้าก็มาแล้ว
มา
เอาจริงกว่าเดิม
เอาจริงกว่าเดิมเอาแบบคาดไม่ถึงกันเลย
มาแบบไม่อ่อม
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ปีหน้าจะเป็นปีที่เรียก keyword ได้ว่า energy สุดๆ ประมาณนี้พอ
ไม่งั้นขอตัวแทนมาอวยพรปีใหม่แฟน
ประมาณปีใหม่
อวยพรปีใหม่แบบ energy
เออ
แพท
แพท
ที่เหรอ ก็ รอมาอีกแล้ว
energy
2020
อ่า
24
24
2024
พี่ก็รีบจัง
ขอให้ทุกคนไม่ออม
อ่า
energy เยอะๆใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆ แล้วก็ขอเป็นปีที่ดีที่สุดทุกคนเลยนะครับ
ก็สำหรับใครที่รู้สึกหมด energy ก็มาดูพวกเราตามงานได้นะครับพวกเราจะเติม energy กับทุกคนเองครับเฮ้
เพราะพวกเราไม่
ไม่ออม
โอ้
อะไร
ปวดหัว